ไปดูการทำงานเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ล่าสุดนั้นมีการทำความร่วมมือกันกับสถาบันวิชาการก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ในการร่วมกันใช้เทคโนโลยีที่จะร่วมเป็นเทคโนโลยีวิศวกรรมการบิน เพื่อจะมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยการลงนามทางวิชาการในครั้งนี้มีนายนิพนธ์โชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือเป็นถือเป็นการพัฒนาอีกก้าวของการนำเทคโนโลยี UAV หรือว่าอากาศยานไร้คนขับมาสำรวจพื้นที่ป่านะคะเพราะว่าปัจจุบันนั้นเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึงค่ะจึงจำเป็นต้องมีการใช้เครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้น ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะนำเครื่องนี้มาช่วยดูแลป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่ารวมไปถึงการเกิดไฟป่าและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินด้วยโดยจะเริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการในอีกหกเดือนหลังจากนี้ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานอย่างเป็นทางการสำหรับอากาศยานไร้คนขับตรงนี้นะคะ ก็เลยอยากพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูแล้วก็ทำความรู้จักกันก่อน ว่าจะสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ ซึ่งตอนนี้จำนวนไม่สมดุลกับพื้นที่ป่าได้อย่างไรบ้างนะคะ ติดตามได้จากรายงานของคุณทิวากรด่านขุนทดค่ะ
ค่ะ
iSAAC Mapper หรืออากาศยานไร้คนขับ คืออีกหนึ่งความสำเร็จของทีมวิจัยภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้ร่วมกันพัฒนาขึ้น ซึ่งจะถูกนำไปทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในภารกิจสำรวจพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ
มีการดำเนินการประสาน งานกับทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับในการที่จะทดลองนะครับในการใช้อากาศยานอัตโนมัติเนี่ยนะครับในการสำรวจแล้วก็ วิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมสัตว์ป่านะครับในขั้นต้นเนี่ยนะเราได้ดำเนินการใช้อากาศยานที่เรามีในลักษณะของ Multi Rotor Helicopter นะครับที่เราทำการบินอัตโนมัตินะติดตามช้างเราสังเกตพบว่าเรื่องของการรบกวนสัตว์ป่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะก็เลยได้มีการพัฒนา ระบบอากาศยานที่ชื่อว่า iSAAC Mapper นะ
จุดเด่นของ iSAAC Mapper เป็นอากาศยานที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายพื้นที่ ทนต่อทุกสภาพอากาศ สามารถบินได้ไกลถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งครั้ง โดยจะบินตามเป้าหมายด้วยความเงียบ ซึ่งเหมาะสำหรับการทำงานในลักษณะสำรวจ หรือสอดแนมเป็นอย่างดี หลักการทำงานเบื้องต้น เครื่องจะบินด้วยการยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า หลังจากนั้นจะบินด้วยระบบอัตโนมัติ ผ่านการสั่งการจากคอมพิวเตอร์ โดยใส่พิกัดพื้นที่เป้าหมายลงไปเครื่องก็จะบินไปยังจุดที่เรากำหนดได้อย่างแม่นยำ นี่คือโปรแกรมที่ใช้ในการสั่งการและวางแผนการบินของเจ้า iSAAC Mapper นะครับ เพียงแค่เราใส่พิกัดลงไปในโปรแกรมนี้ เครื่องก็จะบินไปยังเป้าหมายโดยอัตโนมัติครับ ในระหว่างการบิน iSAAC Mapper สามารถส่งข้อมูลภาพแบบเรียลไทม์จากกล้องที่ติดอยู่กับเครื่องในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นภาพที่อยู่ด้านล่างทั้งหมด และหากมีสิ่งผิดปกติ ก็สามารถประเมินสถานการณ์เพื่อหาวิธีรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เนื่องจากนะกรมอุทยานเนี่ย ปฏิบัติงานและรับผิดชอบพื้นที่นะไม่ว่าจะที่ของเราพื้นที่รับผิดชอบเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารเป็นป่าเขา ถ้าเรามีเนี่ย UAV เนี่ยนะซึ่งสามารถเนี่ยบินตรวจได้เนี่ยใช้และเวลาก็น้อยนะแล้วก็เป็นเรียลไทม์คือเป็นภาพที่เป็นปัจจุบันทันด่วนเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะรู้สถานการณ์อะไรต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ยในข้างหน้าหรือในบริเวณพื้นที่ที่เรารับผิดชอบได้
ปัจจุบันปัญหาการบุกรุกทำลายป่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งเกิดจากการดูแลที่ไม่ทั่วถึงของเจ้าหน้าที่ โดยข้อมูลล่าสุดจากกรมอุทยานแห่งชาติพบว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคนต้องดูแลพื้นที่ป่าถึง ห้าพัน ไร่ ขณะที่พื้นป่าของไทยเหลือเพียง หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่ ซึ่งถือว่าลดจำนวนลงเกือบเข้าขั้นวิกฤต iSAAC Mapper จึงเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ซึ่งจะเข้ามาช่วยเหลือการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ณัฐวุฒิสังทองดีถ่ายภาพ ทิวากรด่านขุนทด ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน